ฮะคุณผีอะไรครับ น้อยแต่ดูท่าแล้วเหมือนผีผ้าห่มนะเรา ผีอะไรกันเนี่ยพูดกับเขาดู เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ ผีมันม่วง ขอพี่หน่อยนะแป๊บนึงนะ
พูดกับเขาดีๆนะเดี๋ยวเขาหักตังค์
มันม่วงเป็นอะไรตายจ๊ะ
ทานข้าวกันยังคะอ๋อกำลังจะทานค่ะ นี่ค่ะ <laughs> กำลังจะทานข้าวนะคะ
คุณแม่คุณพ่อจ๋า วันนี้นะ พวกเราเต็มอิ่มนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นวันดีๆนะมุกเนาะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
เรามีเสื้อมาแจก
อุ้ย
เรามีเสื้อแฮวยาวมาแจกนะฮะวันนี้เรา
ขอบคุณที่ให้ไอศกรีมขอบคุณมากค่ะ
10 รางวัล นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอยู่กันให้ยาวๆไปเลยนะฮะวันนี้
<laughs>
ใช่
10รางวัลด้วยกันนะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะมาแจ้งนะคะว่ารางวัลอะไรเป็นยังไงนะคะให้ติดตามไปทั้งรายการเนาะรับรองแจกแน่นอนนะคะ
นะแล้วที่ครั้งที่แล้วที่เราแจกไป
ใช่ค่ะ
ที่วันเกิดของกล้อง
ใช่
ไอ้วันเกิดของแม่บานเราอะ
ถูก
ส่งไปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้
ส่งหมดแล้วนะคะครบหมดแล้วค่ะ
ส่งไปเมื่อวานนี้ นะครับเดี๋ยวรอรับได้เลยนะฮะแต่วันนี้แจกใหม่อีก10รางวัลเดี๋ยวติดตามว่ากติกาเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะทานข้าวแล้ว
อย่างไรนะครับดูกันไปยาวๆนะฮะ
ยาวๆเลย
มันถ่ายพ่ออยู่นะ
แต่ก่อนจะไปนะฮะเดี๋ยวบรรดาผีทั้งหลาย
มันถ่ายพ่อด้วย ถ่ายพ่อกินข้าว
บรรดาผีทั้งหลายวันนี้นะอาหารการกินต้องบอกเลยว่าเอาใจช่วงเทศกาลฮาโลวีน
เออพ่อชูสองนิ้วยื่นมาอีกยื่นมายื่นมาเออเก่งจัง
ใช่ค่ะวันต้อนรับวันฮาโลวีนแน่นอนนะคะก็จะต้องมีของพิเศษพิเศษนั่นก็คือเค้กสมองค่ะคุณพ่อ
เค้กสมอง
เค้กสมองแล้วเขาทำเหมือนจริงมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูภาพ
สวัสดีค่ะ
นี่
นี่ไง
เห็นไหม
เห็นไหมเอาจริงๆนะ
อุ้ยขอบคุณที่ให้กุหลาบค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าพี่เบิร์ดไปชิมแล้วนี่พี่เบิร์ดบอกว่าอร่อยมาก
ไม่
มีคนให้กุหลาบอ่ะ
ดีไหมดีไหมดีค่ะรสชาติและ
ไม่
อ่ะแม่กิน
เค้กมันนุ่มไหม
ขนมจีนอยู่หลังบ้านอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อได้ลองนี่
อืม
อ่ะ
พูดอย่างนี้แสดงว่า
อย่าล้วงเข้าไปนะอย่าล้วงเข้าไป
ฟักทอง
อย่าล้วงเข้าไปเออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปนำเสนอ
อ่ะ
แล้วก็
ข่าวแรกกันก่อนครับเพราะว่า ไอ้ช่วงเทศกาลปล่อยผีอย่างนี้นะถ้า
ยังไม่ให้อยู่ช่วย
นี่ไงอ่ะ
เราได้ยกกฐินเข้ามาช่วยพวกเรานะ
ช้อนจับ
วิญญาณของพวกเธอทุกตัวทุกตนเนี่ย
จับช้อนดิ
อืม
ก็จะสงบสุขนะฮะแต่ตอนนี้ขอถามก่อนว่า
จับช้อนเออ เออเนี่ยตักกินเลยตักกินเลย
นี่คือรองเท้าผีตัวไหนฮะ
เอ้า
นี่คือรองเท้าผีตัวไหนครับรับผมมาเดี๋ยวนี้ฮะมาถอดรองเท้า
พ่อกำลังทานข้าวนะคะ ตักเลย
ใคร
ของใครใครอ่ะ พี่หมี
ไม่มี
ตักขึ้นมาดิ
ไม่มี
ตักขึ้นมา ก็ตักขึ้นมามันเหลว
คุณแม่คุณพ่อครับ
ตักใส่ปากเลยเอา
นี่ ค่ะฉันไปไหนเนี่ย
อ่า <laughs> พ่อกินข้าว
เดี๋ยวให้ผีแม่ มาบอกผีแม่ผีแม่
กิน นี่แหละเออ
ผีแม่
พ่อกินข้าว
ให้ผีแม่
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นใคร
สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวค่ะ
อย่าแกล้งเขา
นะฮะ เนี่ยนะ นี่คุณแม่คุณพ่อครับกฐินที่วัดหนึ่งคือเขาไม่มีเจ้าภาพมาหลายปีแล้วแต่พอเนี่ยปีนี้นะฮะมีเจ้าภาพเขาขึ้นกฐินมาเอากฐินไปทอดนะครับแล้วก็เป็นไอเดียของทุกๆคนครับที่มารวบรวมกันว่า
<laughs>